โอ้
ลงมาสิลุงเล็ก
เดี๋ยวถ่ายถ่ายเอาน้องนี้เนาะ
ตัวใหญ่มากเลย
โอ้
ปลาดุกตัวกี่โลนั่นน่ะ
ถือกัน โอ้ยอะ ดูเอากล้องก่อน เอากล้องตอนที่มันขึ้นมาเนาะ
มีปลาดุกเลยอ่ะ
พูดมดอะไรอ่ะ
ถ่ายตรงนี้เถอะตรงนี้ไม่มีมดอ่ะ อุ้ยตอนเมื่อกี้เราเห็นปลาดุกด้วยอ่ะ ว้าว
เยอะมาก ปลาดุกก็เยอะปลาดุกตัวใหญ่มากกี่กิโลนั่นน่ะ
หนูให้เยอะมากเลย
อย่าให้ตกสิ เสียดาย
ถ้าหนูจะให้มันมากินใกล้ๆ
มาเลี้ยงปลาครับ
เร็วๆหวานเลยหวานเลยค่ะ ดอยภูคาค่ะ นี่อ่างน้ำนิวซีแลนด์นะคะ
ปลาตัวโตมาก
อุ้ยปูปลาดุกอ่ะ
จ้าจ้าจ้าปลาดุกปลาดุกตัวใหญ่มากเนี่ย
ก็มันมีคน ลุง ลุง ดูนี่สิปลาดุกเยอะมาก
เยอะมากเลยปลาโตๆปลาดุกปลาบ้า
<laughs>
แล้วก็ปลา
เห็นปลาอย่างนี้คิดถึงใครน้ำหนึ่ง
ปลายี่สก
คิดถึงองค์
หรือปลาดุกโอ้
ว้า
โอ้
หนูลงไปขี่ปลาไหม
โห
ไม่เอาอ่ะ
ดูนะครับ
ไปลุง ลุงดูนี่ดิ
ว้า
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์วารีสายน้ำชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ